ไปก่อนจะขออวยพรให้นอนฝันดี
คิดถึงก็รีบโทรหาแฟนจ้าแฟนจ้าก่อนลาคืนนี้ ญาติมิตรทุกทิศทั่วไทยเวลาหมดไปอย่าหมดไฟรักนี้ช่วยส่งเสริมและช่วยสร้างสรรค์
ช่วยส่งเสริมและช่วยสร้างสรรค์
โปรดคิดถึงกันที่บ้านบารมี
แฟนจ๋าขอลาไปก่อนจะขออวยพรให้นอนฝันดีแฟนจ๋าขอลาไปก่อนจะขออวยพรให้นอนฝันดี
ขอได้รับขอบคุณนะครับจากแฟนคลับ เอฟ ซี ที่ติดตามมาจากทุกสถานที่ค่ำคืนนี้ทีมงานบ้านบารมีต้องลาแล้วจ้า
ลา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 รุ่งฟ้าขอลา
ลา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 
กฤษดาขอลา
ขอได้รับความขอบคุณนะครับจากพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าอาวาสวัดทองคุ้งจังหวัดชลบุรีแห่งนี้ที่เอื้อเฟื้อสถานที่ให้กับทีมงานบ้านบารมีมาทำการแสดงสำหรับค่ำคืนวันนี้ยังมีความดีอยู่บ้างขอยกให้กับทางคณะเจ้าภาพหากผิดพลาดประการใดทีมงานบ้านบารมีรับไว้แต่เพียงผู้เดียวครับสำหรับค่ำคืนวันนี้ทีมงานบ้านบารมีเสนอคำว่าโชคดีราตรีสวัสดิ์
สวัสดีครับ
โชคดีนะครับ
สวัสดีครับ